สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับ AutoMotorThailand และผมครับบก.จับชายณัฐเทพเผ่าจินดาครับ วันนี้ครับ Toyota มีงานเปิดตัวรถใหม่นะครับ เป็นรถในกลุ่มของกระบะแล้วก็ PPV หรือรถในกลุ่มอเนกประสงค์นั่นเอง นั่นก็คือ Revo และ Fortuner ครับ ทั้ง Revo และ Fortuner นะครับกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับเขามากับการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของ Facelift ใหม่ รูปแบบของ Minor Change รวมถึงพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่อีกด้วย เครื่องยนต์เนี่ยมีการปรับสมรรถนะเพิ่มเติมนะครับ ไล่ไป กว่า 200 แรงม้าแล้ว เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรของ Revo และ Fortuner ใหม่นะครับที่วันนี้จะ รีวิวท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้า ซึ่งตกเป็นรองในส่วนของตัว Ford Ranger อยู่ประมาณแค่ 10 กว่าแรงม้าเท่านั้น การพัฒนาใหม่ในครั้งนี้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงให้รับชม แต่ตอนแรกมาดูกับลุคภายนอกของ Revor Rocco ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะฮะในเครื่องยนต์ 2.8 เลย การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับเริ่มจาก facelift ด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนแปลงให้ดู ทะมัดทะแมงดูดุดันมากยิ่งขึ้น จะสังเกตได้จาก grille ด้านหน้าตรงนี้นะครับที่มีความคมมีความดุดัน แล้วก็ตัวของไฟจะใช้เป็น LED นะครับเขาเรียกว่า Bi-Beam นะครับ Bi-Beam LED ด้านหน้าเป็น LED ด้านท้ายก็เป็น LED เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มีการปรับปรุงให้ดุให้คมมากยิ่งขึ้น ดูไปแล้วผมมองว่าคล้ายๆกับ Tahoma เหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นกระบะ big block ของ Toyota ที่ขายอยู่ในฝั่งทางอเมริกาฝั่งยุโรปหรือประเทศเพื่อนบ้านที่มีอยู่ แต่บ้านเราไม่ได้มี big block ในส่วนของ grille ใหม่ตรงนี้ที่ดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในโลโก้เองเขามีการติดตั้งเรดาร์ไว้ ซึ่งเรดาร์ตรงนี้ มีอยู่ 2 จุดทั้งด้าน grille หรือหน้ากระจังตรงนี้กับที่กระจกหน้าเรดาร์จะทำงานอะไร 2 ระบบที่เรดาร์ตัวนี้ทำงานครับ นั่นก็คือตัว ชะลอรถอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าเบรกไม่ได้หยุดนะครับ แค่ชะลอแค่ลดความเร็วลงมาอัตโนมัติ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ lane departure หรือการรถออกนอกเลน ตรงนี้ Rocco 2.8 ตัวท็อปมีมาให้แต่ตัวอื่นไม่มี ชุดหน้าที่บอกนะครับ facelift ใหม่ข้างหน้าทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้ง Revo และ Fortuner ใหม่ยังอยู่ในขนาดมิติตัวถังเดิมเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร จะเปลี่ยนแปลงก็แต่รูปโฉม ล้อที่ให้มานะครับเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ หุ้มยาง Dunlop นะครับ Dunlop Grantec AT ขนาด 255 60 18 อันนี้เป็นของเฉพาะของ Rocco เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่น 4 ประตู 2 ประตูยกสูงหรือ Standard หรือ Cab เนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง บันไดด้านข้างนะครับ Rocco ก็มีติดตั้งมาให้เลยนะครับ กระจกข้างนะครับมีการทำเป็น สีดำแล้วก็ติดตั้งไฟเลี้ยวเอาไว้นะครับมือจับประตูก็เป็นสีดำด้านอันนี้ก็ ดูดุดีเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเฉพาะของ Rocco ลวดลายแบบนี้ที่ว่ามุมมองด้านหลังครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ไฟท้าย แบบใหม่สวยงามเลยครับตรงนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะ Rocco นะครับไฟท้ายของ Revo ทุกรุ่นก็เป็นแบบนี้นะครับเป็นการเอา LED เข้ามาใช้งาน แล้วก็นี่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนไปชัดเจนในเรื่องของฝากระบะท้ายนะครับมีการตกแต่งนะครับพร้อมกับ โลโก้ Hilux ติดตั้งเอาไว้ แล้วก็ที่เด็ดไปกว่านั้น ฝา เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบผ่อนแรงอัตโนมัติน้ำหนักเบาเลย นะครับ ไม่ได้หนักเหมือนแต่ก่อนที่ไม่ได้ติดตั้งระบบนี้ซึ่งสำหรับไอตัวฝาผ่อนแรงอัตโนมัติเนี่ยก็ คู่แข่งหลายๆค่ายก็มีการใช้ระบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนของกันชนท้ายครับก็มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ของ การถอยหลัง แล้วก็ฝังกล้องมองหลังเอาไว้ซึ่งจะไปแสดงภาพที่หน้าคอนโซลครับตรงบริเวณจอทัชสกรีนบริเวณคอนโซลกลางนะครับ รอบคันคร่าวๆมีแบบนี้ที่เห็นนะครับ sport bar เฉพาะ Rocco เท่านั้นที่มี รุ่นอื่นๆของ Revo ไม่ได้มี sport bar มาให้นะครับแล้วก็ฝาปูกระบะ นะครับก็ตามสมัยนิยมนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างภายในมีการปรับปรุงอะไรบ้างไปดูกันครับ ก็ใกล้เคียงรูปแบบเดิมแต่โอ้โห มี ambient light มาให้ด้วยครับเล็กๆน้อยๆครับอยู่บริเวณตัวแผงข้างนะครับตรงนี้เป็น ambient light สีออกโทน ฟ้าน้ำเงินนะครับก็ให้ความสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้นะครับเป็นตัว รุ่นท็อปที่บอก Rocco 2.8 ลิตรนะครับขับเคลื่อน4ล้อก็จะมี ฟีเจอร์ต่างๆของการทำงานของระบบขับเคลื่อน4ล้อไว้มากมายเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไร ชุดพวงมาลัยนะครับที่เห็นเป็น multifunction นะครับมี ปุ่มสวิตช์สั่งการการทำงานต่างๆมากมายซ้ายเป็นวิทยุเป็นพวกระบบความบันเทิงนะฮะฝั่งขวามือก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานการดูค่าต่างๆนะครับการ set up ต่างๆของรถยนต์ มี cruise control มาให้ไม่มี Adaptive Cruise Control นะครับสำหรับ Rocco 2.8 นะครับท็อปแล้วแต่ก็ ไม่ได้ใส่ Adaptive Cruise Control มาให้มี Lane Departure มาให้นะครับตัวเตือนออกนอกเลนแล้วก็ ตัวช่วยชะลอ การชนนะครับเรียกง่ายว่าเป็นตัวช่วยเบรกแล้วกันนะครับ มีแค่2ระบบนี้มาให้ตัวชุดมาตรวัดนะครับก็ตกแต่งให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับจาก กราฟิกต่างๆที่อยู่บริเวณจอกลางตรงนี้นะครับก็ แสดงการทำงาน ต่างๆไว้มากมายฮะก็นี่ฮะอย่างที่เห็นนะครับเครื่องเสียงอะไรสั่งงานได้จะเปิดจะปิดระบบไอ้พวก lane departure หรือ ระบบต่างๆก็ ควบคุมได้เช่นเดียวกันนะครับ ตั้งค่าต่างๆของรถก็อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดนะครับชุดมาตรวัดจะเป็นทรงกลมนะครับ2ช่องฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบฝั่งขวาเป็นความเร็วอันนี้ ใกล้เคียงกับของรุ่นเดิมแล้วกันนะฮะใกล้เคียงกับของรุ่นเดิมครับเบาะนั่งเป็นปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ ส่วนฝั่งคนนั่งไม่ได้ปรับไฟฟ้าตรงนี้ปรับ6ทิศทางครับขึ้นลงถอยหน้าถอยหลังพนักพิงนะครับ ถัดมาด้านข้าง จอ ชุดจอตรงนี้เป็นขนาด8นิ้ว เขานะครับ สามารถรองรับการใช้งานของ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับก็ ลิงก์ แอปพลิเคชันต่างๆของโทรศัพท์ในระบบ iOS เข้ามาได้ที่จอนี้นะครับแต่ว่า Android ยังไม่ support ณวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วค่ายรถหลายๆค่ายที่ผมเคยบอกเนี่ย เขาพร้อมที่จะรองรับ Android แหละแต่ Android เองยังไม่ได้ออกมาว่าทำงานร่วมกับรถยนต์ได้เต็มประสิทธิภาพนักซึ่งอย่างที่บอกไว้ไม่นาน รถทุกคันก็จะได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto หมดนะครับจอขนาด8นิ้วตรงนี้ก็โอเคฮะก็ คล้ายๆของเดิมนะครับแต่ว่าก็ปรับปรุงใหม่เพิ่มขึ้น ระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับเป็นมือหมุน2ล้อ High 4ล้อ High นะครับ4ล้อ Low อยู่บริเวณนี้นะครับชุดแอร์นะครับเป็น มือหมุนนะฮะเป็นแบบดิจิตอลนะครับมีตัวเลขดิจิตอลโชว์อยู่นะครับ ใกล้ๆกันนะครับมีตัว DAC นะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นในกรณีที่รถลงทางชัน ระบบจะเข้ามาช่วยทำงานคล้ายๆกับตัว Hill Descent Control นะครับที่เรียกกันในหลายๆยี่ห้อ ข้างๆนะครับเป็น Traction Control แล้วก็ตัว Differential Lock นะครับก็สามารถเปิดปิดได้อันนี้เป็นตัวอุปกรณ์ช่วยลุยทั้งหมดอย่างที่บอกคันนี้เป็นรุ่นท็อปของ Revor Rocco ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์นะครับเป็นเกียร์ automatic มีบวกลบ ก็ตรงนี้6 speed ด้วยกันนะครับ Eco Mode มีมาให้ Power Mode มีมาให้มีช่องเสียบ USB มาให้1จุด ในกล่องสัมภาระตรงกลางก็มีช่องเสียบไฟครับชุดนี้ เหมือนเดิมมากๆเหมือนเดิมมากๆวัสดุด้านบน ดูโอเคนะฮะดูหรูหราดี มีการคลิป ใช้ สีออกเงินเงินเทาๆนี้มาตัดก็ ยกความ หรูหราขึ้นไปอีกนิดหนึ่งด้านบนหลังคาครับมีม่านบังแดด แต่ไม่มีกระจก แต่งหน้าให้ ฝั่งผู้โดยสารมีนะครับ ก็ detail เล็กๆน้อยๆไม่ถือว่าเป็นเรื่องกิเลสแต่ว่า minor change แล้วน่าจะเติมมาให้เยอะๆหน่อย อันนี้คือมุมมองของผมนะ ก็เป็นไฟในเก๋งเหมือนกันทั่วไป เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันว่าเบาะนั่งหลังนั่งสบายขนาดไหนกับ Revor Rocco ใหม่ครับ ผมว่าโอเคนะฮะข้างหลังในส่วนอันนี้เป็นส่วนของ4ประตูนะ ห้องโดยสารกว้างขวางดี แล้วก็ สำหรับผมอะผมว่า องศาของ พนักพิงด้านหลังอะโอเค ผมชอบนั่งหลังตรงๆอย่างเงี้ยครับเดินทางไกลๆมันจะไม่ค่อยเมื่อยผมว่าโอเค มีช่องแอร์ให้ด้วย นี่ความเย็นกระจายทั่วห้องโดยสารแน่นอน แต่ ช่องเสียบ USB มีมาให้ช่องเดียวจากข้างหน้ารถ เพราะฉะนั้น ความบันเทิงจากผู้โดยสารที่ต้องการเล่นสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วแบตเตอรี่อ่อน จะเสียบชาร์จเนี่ย ต้องมาจากข้างหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ข้างหลังไม่มีช่องมาให้นะครับ ไม่มีช่องชาร์จแบตช่องลิงก์กับ USB มาให้ มีตะขอวางของอะไรทั้งสองเบาะนะครับ ด้านหลังเบาะหน้า ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆโอเค อันนี้ทั่วไป ตัวของ Rocco 2.8 ต้องบอกว่าเขาติดตั้งระบบอันนี้มาให้ด้วยครับ ตัว T-Connect T-Connect คืออะไรก็เหมือนเป็น ระบบระบบหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมต่อ สมาร์ทโฟนเข้ามากับตัวรถไว้ได้ เช็คสถานะของรถได้นะครับ รวมถึง message ต่างๆ ที่เตือนจากศูนย์ในกรณีที่จะต้องการนำรถเข้าศูนย์บริการ T-Connect ทำมาให้นะครับ มีฟีเจอร์การใช้งานประมาณนี้ก็ถือว่ามาเกือบครบ ยกเว้น Adaptive Cruise Control ที่ยังไม่มานะครับ Blind Spot ยังไม่มี เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรใหม่หน้าตาเป็นยังไง ฝาโปร่งหนักอึ้งเลยครับ หน้าตานะครับ อันดับแรกหน้าตาของเสื้อเครื่องหรือฝาปิดตรงนี้เหมือนเดิมเลย 2.8 ลิตร แต่ อันนี้เป็นข้อมูลที่ถามกับทางทีมงานเขามานะฮะ ลูกสูบใหม่ เทอร์โบใหม่นะครับ ระบบจ่ายน้ำมันใหม่ จนทำให้ 2.8 ลิตร รุ่นนี้นะครับ มีแรงม้าเดิมๆที่ออกจากเครื่องยนต์โดยไม่มีการปรับแต่งของ ECU แต่อย่างใดนะครับ ไปสูงถึง 204 แรงม้าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิป ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเป็น Raptor เป็นทาง Ranger 213 แรงม้า ตกเป็นรองอยู่แค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แรงบิด 500 นิวตันเมตรที่ออกมาจากเครื่องยนต์ตัวนี้ น่าสนใจว่าการพัฒนาครั้งนี้ หลังจากที่ได้ไปขับขี่เร็วๆนี้นะฮะจะมีเชิญสื่อไปขับขี่กันแล้วขุมพลังจะน่าประทับใจมากน้อยขนาดไหนณวันนี้ผมยังบอกไม่ได้อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ Revo ปรับปรุง นั่นคือตัวแหนบด้านหลังเดิมที่แหนบแผ่น5ตับนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนแค่เหลือแค่3นะครับแล้วก็เหล็กจากเหล็ก แหนบซิ่งและกันพูดง่ายๆว่าในตลาดที่มีการปรับแต่งกันอยู่นะครับตัวนี้แข็งกว่าเพราะเป็นเหล็กกล้านะครับทางทีมงานเขาแจ้งมาว่าเจ๋งกว่า ตัว แหนบซิ่งข้างนอกแน่นอน บางลงนะครับน้ำหนักน้อยลงแต่ทนทานมากขึ้น รองรับแรงกระแทกได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นในเมื่อแหนบนะครับมีการปรับปรุงช่วงล่างข้างหน้าก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันแต่ดีเทลตรงนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวอย่างละเอียดนะครับ ค่อยมาเล่าให้ฟังใหม่ตอนไปทดสอบนะครับว่าชุดช่วงล่างมีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับเครื่องยนต์มีการเปลี่ยนอะไรบ้างแต่โดยสรุป ลูกสูบนะครับเทอร์โบระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงใหม่นะครับจนทำให้ได้204แรงม้าช่วงล่าง ใหม่ชัดเจนก็คือแหนบแผ่นด้านหลังนะครับจาก5เหลือ3ข้างหน้าก็ใหม่แต่ยังไม่รู้ข้อมูลว่าเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวรอไปทดสอบดูอีกทีหนึ่ง สำหรับ Revo ใหม่นะครับนอกจาก Rocco รุ่นนี้แล้ว Revo เขาซอยเป็นทั้งหมด40รุ่นด้วยกันวันนี้ไล่เรียง40รุ่นให้ฟังทั้งหมดคงไม่ใช่แต่ถ้าเกิด Rocco นะครับจะเป็น3รุ่นนะครับ Revo นะครับรุ่นล่างสุดก็คือหัวเดียวนะครับ เริ่มต้นราคาอยู่ที่ 550,000 บาทมาจบใน Revor Rocco ตรงนี้ Rocco นะครับเริ่มต้นที่ 949,000 นะครับในรุ่น ตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับแล้วก็ชุดแต่ง Rocco รอบคันไปจนถึงตัวท็อปก็คือรุ่นนี้แหละฮะ 1,239,000 บาทอันนี้เป็นราคาจำหน่ายณวันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยานะครับหลังจากนั้นเนี่ยโตโยต้าอาจจะมีการปรับปรุงอะไรเดี๋ยวค่อยมาแจ้งข่าวกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของกระบะ Hilux Revo ที่เปิดใหม่ นอกจาก Rocco แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เล็กลงมาเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับมีการปรับปรุงอะไรบ้างแล้วถึงจะพาไป Fortuner ครับตามไปดูกันครับ ด้านข้างจาก Rocco ครับตอนนี้ผมมาอยู่กับ Revo ตัว cab นะครับ cab ยกสูงหรือที่เรียกว่าเป็น Prerunner ตรงนี้ facelift ด้านหน้าก็เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับแต่ Rocco จะดูดุกว่าอันนี้จะดูหรูจากพวกชุดโครเมียมนะครับ grille ด้านหน้าขนาดใหญ่ ก็หน้าตามีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละไฟอ่ะที่เปลี่ยนชัดเจนแน่นอนก็ถือว่าเป็น การเปลี่ยนแปลงนอกจากตัวรุ่นท็อป Rocco ที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นปกตินะครับไฟเป็น LED เหมือนกันนะครับข้างหน้าก็ปรับปรุงให้ มีความโดดเด่นของชุดโครเมียมมากขึ้น เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับก็ แรงม้าแรงบิดเดิม แต่ก็มีการปรับปรุง คร่าวๆเนี่ย เรื่องเทอร์โบเรื่องระบบจ่ายเชื้อเพลิงใหม่แต่ยังพูดอะไรมากไม่ได้เพราะข้อมูลเข้าที่ทราบมามีเท่านี้อย่างที่บอกรอไป test drive นะครับเราจะเจาะรายละเอียดของเครื่องยนต์มาให้มากขึ้นแต่เทอร์โบแต่ตัวของ ชุดจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นแบบใหม่แน่นอนแรงม้าแรงบิดเท่าเดิมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง ตัวแหนบแผ่น Rocco เป็น3แผ่น รุ่นปกติของ Revo ก็เป็น3แผ่นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นช่วงล่างมีการปรับปรุงใหม่แน่นอนแต่ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าปรับปรุงอะไรไปบ้างเดี๋ยวรอไป test ค่อยมาว่ากันอีกทีภายในก็ปกติครับมีการใช้เบาะหนังเข้ามาตกแต่งนะครับแล้วก็ ส่วนของตัว คอนโซลกลางนะครับก็จะมีตัว หน้าจอมาให้เช่นเดียวกัน Revo อย่างที่บอกเริ่มขายตั้งแต่ 550,000 บาท ซอยย่อย 40 รุ่นไปจนถึงล้านแต่ล้านสองกลางๆใน Rocco ก็น่าสนใจ ลองขับแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ยังไม่จบนะครับมี Fortuner อีกหนึ่งคันไปเดี๋ยวไปดู Fortuner กันต่อว่ามีการปรับอะไรบ้าง อีกหนึ่งรุ่นครับที่เปิดตัวกันในครั้งนี้ครับนั่นคือ Toyota Fortuner ครับ PPV รุ่นธงของค่าย Toyota นั่นเองนะครับ ไฟ เปลี่ยนแล้ว แต่ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่กึ่งสตูดิโอนะครับเลยไม่รู้ว่าถ้าเปิดไปแล้วจะแยงตาเหมือนรุ่นที่ผ่านมามากน้อยขนาดไหนอันนั้นถือว่าเป็น พูดง่ายๆเป็นเกือบเป็นประเด็นสังคมมาเลยดีกว่านะครับกับไฟที่ค่อนข้างจะแยงตาผู้ขับขี่มากๆของ Fortuner ชุดกริลนะครับมีสีดำเป็นชุดใหม่ตรงนี้ Facelift ใหม่ทั้งหมดของ Fortuner เหมือนกันนะครับ ชายล่างตัดสีเทามาฮะ ก็ไม่ได้ เรียกว่าเปลี่ยนไปจนผิดหูผิดตานะครับมันแน่นอนตามสไตล์ของ Minor Change อยู่แล้วนะฮะ ไฟตรงนี้เขาเป็น LED แล้วก็มี Daytime อะไรรวมไว้อยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมด มีสปอตไลท์นะครับเป็น LED เหมือนกันนะครับอยู่ที่มุมกันชนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา Rocco เมื่อกี้มีเรดาร์อยู่ข้างในโลโก้ มีเซ็นเซอร์นะครับ อยู่ที่กันชน มีเรดาร์อยู่ที่กระจกหน้า Fortuner คันนี้ไม่ใช่ 2.8 เป็น 2.4 ไม่มีครับ ไม่มีของนะครับ ของพวกนี้รออั้น ไว้ที่ 2.8 แน่ๆ ซึ่งวันนี้ไม่มี 2.8 มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพราะว่า 2.8 เองเนี่ยใช้เวลาอีก 1 เดือนจะเปิดตัวนะครับอ่ะโอเค กลับมาดูมุมมองของภายนอกกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างนะฮะ ล้อแม็ก ลวดลายใหม่ สีรมดำ บันไดข้างมีมาให้ กระจกมองข้างฝังไฟเลี้ยวไว้นะครับ นี่อย่างที่บอกมีช่องเหมือนเป็นช่องใส่ พวก blind spot นะครับอะไรพวกนี้นะฮะ น่าสนใจว่า 2.8 จะมีอะไรใส่มาให้บ้าง บันไดข้างมีมานะครับล้อก็เป็นสเปคเดิมครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone Dueler นะครับ High Terrain 265 60 18 เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังต่อ แน่นอนที่มา Fortuner นั่นคือสัญลักษณ์ของ Sigma 4 ติดเอาไว้ ไฟท้าย ปรับ นิดหน่อย ปรับนิดหน่อยนะครับ ก็ดูสวยงามขึ้นแหละนะฮะ ข้างบนมี shark fin เป็นครีบฉลามอยู่ แล้วก็มีสปอยเลอร์มาให้นะครับ บริเวณกันชนของท้ายรถครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังอยู่นะครับ ก็ลิงก์ภาพนะครับ นี่กล้องเหมือนกัน ลิงก์ภาพไปที่หน้าจอกลาง คือ ฝาท้าย 2.4 ไม่ได้มี kick sensor เป็นปุ่มเปิดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มีเสียงเตือนมาให้ แล้วก็เนี่ยเอกลักษณ์ของ PPV จากค่ายโตโยต้านั่นคือการพับเบาะนะครับ เบาะเขาจะติดไว้ ด้านข้างแผงข้างนะครับ แล้วก็พอพับไปเนี่ยก็จะเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมด แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมกลับไปชอบของการพับเบาะที่มันเป็นระนาบเดียวกันทั้งหมด ไม่ต้องมาแขวนไว้ข้างๆ เพราะว่าในกรณีที่ ต้องการบรรทุกของใหญ่ ๆ มันจะติดไอ้เบาะนี้แหละ แต่ก็ ยังพอจำความ feeling ของรุ่นที่แล้วได้นะ Fortuner เนี่ยเป็น รถ PPV ที่เป็นเบาะนั่ง 3 แถว และเบาะนั่งแถวที่ 3 เนี่ยนั่งได้เดินทางไกลๆ ไม่ได้เมื่อย เพราะมีการยก step ของเบาะ แถวที่ 3 เนี่ยขึ้นมา step หนึ่งเดี๋ยวเข้าไปลองนั่งดูว่าเป็น feeling เดิมหรือเปล่า พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือไว้ด้านข้างครับ ยางอะไหล่ก็มาหมุนเอานะครับ หมุนตรงนี้ยางอะไหล่ก็จะลงมาข้างล่าง ไม่ได้มีการซุกยางอะไหล่ไว้ภายในรถนะครับ ไปเข้าไปดูข้างในครับข้างในมีการปรับปรุงอะไรบ้างครับ เบาะหนังมีปรับไฟฟ้านะ ฝั่งคนขับ คนนั่งด้วยคู่หน้าเลยเป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่ครับ แผงคอนโซลตรงนี้ ตกแต่งใหม่ วัสดุเป็นลายไม้นะฮะอยู่ที่คอนโซลกลางนะครับหน้าจอขนาด8นิ้วครับก็เป็นชุดเดียวกับของ Rocco นะครับอยู่ใน Fortuner เหมือนกันนะครับ ตกแต่งคอนโซลก็ไม่ได้แปลกตาไปมากมายนักว่าอย่างนั้นแล้วกัน ชุดนี้แหละที่มันดูแล้วมัน เปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับ Rocco เมื่อกี้มี Ambient Light Fortuner ยังไม่มีครับไม่มี Ambient Light มาให้ครับ Paddle Shift นี่มีมา Fortuner ก็ต้องการให้เป็นรถที่มันขับสนุกนะครับเขาใส่ Paddle Shift มาด้วยบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์ก็มีเช่นเดียวกันพวงมาลัยเป็น multifunction ครับแล้วก็หน้าจอก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกับ Rocco เลย วิทยุครับ ตัวหน้าจอพวกนี้เนี่ย touch screen นะครับแล้วก็ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ยังไม่ได้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Fortuner ใหม่นะครับ 2.4 ลิตร เข้าใจว่าของที่หายไปเยอะๆเนี่ยไปอยู่ใน 2.8 ที่เขาใช้ชื่อรุ่นว่า Legender แน่ๆ เปิดตัวก็ประมาณเดือนหน้านะครับ แถว 1 เรียบร้อยคอนโซลเรียบร้อยชุดมาตรวัดเรียบร้อยไปดูของเบาะนั่งแถว 2 กันบ้างว่ามีอะไรครับ การพับเบาะก็เหมือนเดิมนะครับเป็นเขาเรียกว่าวันทัช ครั้งเดียวในกรณีพับนะครับยกตัวเบาะปุ๊บยกแกนคันโยกปึ้ง มันคลายล็อกให้หมดเลย พื้นที่ก็ เหลือๆแล้วครับสำหรับพื้นที่แถว 2 ของ Fortuner นะครับ Legroom เนี่ยเหลือเฟือเลย ด้านหลังคอนโซลมีอะไรมาให้บ้างเนี่ย มีเสียบปลั๊ก ตัวปลั๊กบ้านมาให้ด้วย2รูครับ ไฟ 12 โวลต์ ไม่มีอีกแล้วครับ USB มีแค่ บริเวณคอนโซลหน้าอย่างเดียวที่เสียบ USB ด้านหลังไม่ได้มีมาให้ครับ ข้างบนมีแอร์ automatic นะครับก็ เป็นแอร์หลังคาสำหรับแถว 2 แถว 3 ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นภาพรวมการปรับปรุงของ Fortuner นะครับโมเดล 2020 นะครับ ที่วางแก้ว เบาะหลังนั่งได้ครับ feeling เดิมนั่นแหละอย่างตัวเก่าแหละเพราะไม่ได้มีการ ปรับเรื่องมิติตัวรถหรืออะไรนะครับตอนนี้ดันมาข้างหลังสุดนะผมก็นั่งหลังชนกับตัวพนักพิงนะครับ พอดีพอดี แต่ตัวเบาะแถว2มันปรับเลื่อนได้เลื่อนเข้าออกได้เลื่อนหน้าหลังได้ก็ขยายพื้นที่ในการ วางขาสำหรับแถว3นะครับ feeling เดิมนะครับไม่ได้มีการปรับปรุงอะไร เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันบ้างครับว่า 2.4 ลิตรปรับอะไรไหมครับ อ่ะตัวนี้เครื่องยนต์ของ 2.4 ครับแรงม้าเดิมแรงบิดเดิมก็ 150 แรงม้าแต่ก็มีการปรับปรุงนั่นแหละ ยังพูดไม่ได้เต็มปากว่า สิ่งที่ปรับปรุงไปนั้นนะครับมีประสิทธิภาพดีมากน้อยขนาดไหน ตัว ชัดเจนเนี่ยก็คือในเรื่องของการจ่ายเชื้อเพลิงเดี๋ยวรอ test drive มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ความน่าสนใจของ 2.4 ครับณวันนี้ที่เปิดตัวนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ ราคา เริ่มต้น 2.4 นะครับ จากราคา 1,349,000 ปรับลดลงมาเหลืออยู่ที่ 1,319,000 นะครับในรุ่น 2.4G 2.4V 1,454,000 บาทนะครับ ปรับลดลงมาเหลือ 1,424,000 บาทในรุ่น V แล้วก็รุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อจาก 1,524,000 เหลือเพียง 1,494,000 บาทราคานี้ถึงแค่กันยานะครับเป็นราคาสำหรับล็อตเปิดตัวหลังจากกันยาอาจจะมีการเปลี่ยนราคาหรืออาจจะมีการคงราคาเดิมเอาไว้ต้องตามข่าวกันอีกทีหนึ่ง แต่สำหรับ 2.8 Fortuner 2.8 วันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยได้ยินมาคร่าวๆอยู่ประมาณ 1.8 ล้าน รายละเอียดของ 2.8 จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวมารายงานให้ฟังก็วันนี้ก็เป็นรีวิวทั้งหมดนะครับของ Revo แล้วก็ตัว Fortuner Minor Change 2020 นะครับ น่าสนใจราคาเขายังปรับลดไว้อยู่นะครับก็ จบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันต่อนะครับทางเว็บไซต์ Auto World Thailand หรือ YouTube Channel ที่คุณดูอยู่ก็ Auto Motor Thailand ครับผมลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ